ครับ บุคคลที่มีความมีศิลปินมีศิลปะอยู่ในใจก็คือท่าน หมวดตุ้มผาแดง ตอนนี้กำลังจุดครับ บั้งไฟตะไล2 ล้านเทพดาวเหนือ กำลังดำเนินการเตรียมความพร้อม เพื่อที่จะเข้าสู่ขั้นตอนจุดชนวน ขอท่านผู้ชมได้จดจ่อตั้งอกตั้งใจอย่ากระพริบตานะครับ ปีนี้ ยิ่งใหญ่กว่าทุกปี โดยเฉพาะท่านผู้ว่าสุภกิจ กเจริญยศผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ วันนี้พร้อมด้วยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์และหัวหน้าส่วนราชการท่านมาชมด้วยตัวเองนะครับวันนี้ ถือว่าเป็นไฮไลท์ ของงานบุญบั้งไฟตะไลล้านประจำปีนี้ครับ เพิ่นคือผู้ว่าให้ผู้อื่นมาส้มใหม่ มาชมด้วยตัวเอง ต้องชัดเจนครับท่าน
นี่ไหมเพราะว่าเขาไม่ได้จุดน้ำมันเขา โบกล้อข้างนี่ไว้นี่
ท่านสสประเสริฐบุญเรือง จะถ่ายรูปแล้วก็จะกลับใช่ไหมครับ ที่เขามาถ่ายรูปเมื่อ มีรถ20 ล้านครับท่านสสจะรอลุ้นที่ตรงนี้ครับ
เรื่องลวดนี่นะมีไปบ่น่ะ
หากท่านผู้อยากชม
คนกล้ามาบ่น่ะ
2 ล้านบ้างไฟ
ถ่ายด้วยหน่อยไม่ได้ถ่ายด้วย
พร้อมแล้ว
มาเล็กเล็ก คนเด้อคนเด้อ
ผมไม่รับประกันให้ใครนะครับ ผมไม่รับประกันให้ใครนะครับ
บ่าวลินนะครับบ่าวลินพร้อมด้วยแม่สีแพรนะครับหมูปิ้งเป็นผลิตภัณฑ์หมูปิ้งแม่สีแพร ท่านจะมอบเงินสนับสนุน500 บาทนะครับให้กับท่านนายกแสวงนะครับเป็นผู้รับ ถ่ายรูปด้วยนะครับ และก็ท่านยังเป็นผู้ แต่งเพลงนะครับหนึ่งเดียวในโลกนะครับที่กำลังก้องกระหึ่มอยู่ในขณะนี้เดี๋ยวสักครู่จะได้ฟังนะครับก่อนบั้งไฟขึ้น ท่านจะมอบสนับสนุนให้กับงานประเพณี บุญบั้งไฟตะไลล้านประจำปี 2566 อีก500 บาทครับ
ครับธงเขียว ทุกสายตานะครับ จ้องไปอยู่ที่ลานจุดของบั้งไฟตะไล2 ล้าน ที่มีชื่อว่า เทพดาวเหนือนะครับ ก็พยายามยืนโดยเฉพาะท่านผู้หญิงนะครับ ตัดหน่อยแล้วก็จับตีนขึ้นหน่อย คือเอาขนาดมึงม่วงกันยังแจกให้ผู้หญิงกินก่อน แค่มันงุ้มบ่วิดกับมาเอิ้นเสียใส่ฝ่ามือไปงุ้มชอย
ครับตอนนี้ พร้อมที่จะทำการจุดแล้วนะครับ ท่านผู้ชมก็ ที่นั่ง เจ็บๆนะครับนั่งติดดินก็ลุกขึ้นด้วยนะครับลุกขึ้นด้วย เราชมบั้งไฟนั้นอย่า ไปนั่ง เพลินนะครับอย่านั่งเพลิน เราต้องมีความพร้อมในการชม
สำหรับหัวหน้าทีมจัดทำบั้งไฟบ้างนี้นะครับมาจากเชียงรายอำเภอแม่สาย
ครับมาแล้วครับน้ำปลาเพิ่นเมื่อล้างจานเพิ่งมา
งานเทพดาวเหนือ
อ๋อพี่น้องมา
ขอขอบคุณครับ ลุกขึ้นไปดูในสถานที่เหมาะสมแก่สายตาของท่าน การเอาไม้เบิ้งช่วยผมเลยเด้อ
จุดแล้วครับ
ผมบ่มีโอกาสได้ลุกขึ้นจาก เก้าอี้
หมุนได้ที่แล้วรีบวิ่งเข้าบังเกอร์ครับขอบคุณมากครับ
บั้งไฟตะไล2 ล้านตะไล4 ล้าน
<laughs> ดูบั้งไฟนะครับดูทุกคนนะครับดูบั้งไฟ ไม่ต้องดูก้นเพื่อนนะครับที่อยู่ด้านหน้าดูบั้งไฟนะครับตอนนี้ ผู้ใดยัง แงนดูบั้งไฟแล้วก็ค่อย
ลมยังไม่กลางนะครับ
ค่อยขยับหนีนะครับแงนดูบั้งไฟนะครับลมไม่กลางแงนดูบั้งไฟทุกคน
กลางแล้วนะครับร่มกลางสมบูรณ์
ลม โอ้
โอ้ยแต่ตกใจมันเสียงมันเงี้ยวเนี่ย
สุดยอดสุดยอด
ล่มลง
ไฟกำลังเงี้ยวที่แตกปัดกลางก็ร่มกระได
มีโอกาสอย่างเงี้ยวตอนนี้หรอวะ
โอ้
ร่มนั้นมันจะมีหลายสูตร
ล่มกลางนะครับ
ครับ เพราะว่ามัน ปีนี้เวลาคงจะเหมาะสมนะครับ เหมาะสม ลำดับต่อจากนี้ไป ไฟการของเราบอกว่า หลังจากนี้บั้งไฟตะไลแสนสองบั้ง แล้วก็จะสลับจุดบั้งไฟตะไล10 ล้าน หลังจาก10 ล้านแล้วตะไล สองบั้ง แล้วก็จะจุดบั้งไฟตะไล20 ล้าน เป็นลำดับต่อไป ยังลงไม่ถึงพื้นนะครับ เรามองไปทางด้านทิศเหนือ
โอ้โหสวยงามมากนะครับ ลงอย่างช้าๆ ปานกำนันบัญญัติยางเลย ลงซาซา เงินบ่สูงปานใด ลงกะกลางดี
อ๋อล่มได้จังหวะกับลมนั้นเวลามันจะมาเอง
อย่าเห็ดดิ่งพระสุธาโดนมันเหี่ยวสิแตก